สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพิมรี่พายติดเทรนด์อีกเหตุทุ่ม400 ล้านเหมาบัตรลิเวอร์พูลแมนยูเปิดขายลดราคาเป็นประเด็นติดกระแสได้ตลอดสำหรับแม่ค้าออนไลน์คนดังพิมรี่พายล่าสุดชื่อเธอก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอีกรอบหลังทำอึ้งทั้งประเทศด้วยการไลฟ์สดขายบัตรชมการแข่งขันแมตช์แดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูที่สนามราชมังคลาแบบลดราคาโดยพิมรี่พายยังเปิดเผยว่าได้ทุ่มเงินกว่า400 ล้านบาทซื้อบัตรชมการแข่งขันจำนวนมากมาเทขายลดราคาครั้งนี้แถมยังแจกบัตรชมการซ้อมของแจ็คสันหวังอีกด้วยซึ่งมีผู้สนใจแห่ซื้อบัตรกันเป็นจำนวนมากในขณะที่ชาวเน็ตอีกฝั่งทวงถามไปที่ผู้จัดงานว่าในว่า1สิทธิ์ต่อบัตร4ใบและทำไมพิมรี่พายถึงสามารถทุ่มซื้อมาได้มากมายขนาดนี้ซึ่งคงต้องรอฟังคำชี้แจงอีกทีครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ